น็อต วิศรุตเคลื่อนไหวกลางไอจีทันทีหลังชมพู่ อารยาโพสต์รูปมองบน น็อต วิศรุตเคลื่อนไหวกลางไอจีหลังเห็นชมพู่ อารยาโพสต์รูปมองบน จากกรณีที่มีการติดแฮชแท็กหนาวแสงนีออนทำให้โซเชียลต่างพุ่งเป้าสามีนางเอกดังมีบ้านเล็ก ไปที่คู่ของชมพู่ อารยาและน็อต วิศรุตทันที และใน TikTok มีการไปโยงเรื่องนี้กับแทนธนชา มีคนตามไปส่องไอจีของเธอพบว่าน็อตไปกดไลค์รูปของสาวแทนแทบทุกรูปเลยทีเดียว ตอนนี้ทัวร์เริ่มไปลงสาวแทนแล้วแต่ก็มีบางคนมาปกป้อง เขายังไม่ทันออกมาพูดว่าจริงหรือไม่จริง คนก็เม้นด่าแล้วทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร ต่อมาแจ็คเกอรีนได้ออกมาเผยแล้วว่าคู่รักเอียงซ้ายไม่ใช่คู่นี้ชมพู่น็อต ทำให้เหล่าแฟนคลับสบายใจไปได้แล้วนะคะ ต่อมาหากเข้าไปส่องในไอจีของแม่ชมนั้น หลังแจ็คเกอรีนออกมาเฉลยไม่ใช่คู่ของแม่ซึ่งเป็นรูปที่แม่ชมมองบนหน้ากระจกนั่นเอง ซึ่งงานนี้ทางด้านน็อต วิศรุตสามีชมพู่ อารยาเคลื่อนไหวไอจีเมียหลังมองบน ได้เข้ามากดไลค์ที่โพสต์ดังกล่าวทันที ขอขอบคุณเว็บไซต์siamnews.com ขอบคุณค่ะ